คนแรกในโลกครับ
หนูเก็บค่าโฆษณานะ
ไปครับเพราะว่าผมก็จะมาเผยแพร่ว่าผมคิดเรื่องนี้เป็นคนแรก
โอเคเชิญค่ะอ่ะเป็นพื้นที่ให้พี่เขาตบมือหน่อยค่ะ
นะ คนไหนอยากทราบก็เข้าไปได้ที่กิจวิสดอมนะครับ
โอเค
จะเป็นคนแรกที่อธิบายเรื่องแล้วก็วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการเกิดบั้งไฟพญานาคที่แท้จริงนะ ก่อนอื่นจะทราบเรื่องนี้ต้องทราบว่าโลกหมุนได้อย่างไรก่อน นะเพราะว่าเป็นต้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 นตอของมันนะครับขอบคุณแค่นี้ก่อนครับ
อ่ะพี่ไม่พูดเหรอ
ที่เราเนี่ยครับวันนี้จะมาพูดเรื่องนี้
เขาคาดหวังนะว่าการเกิดบั้งไฟพญานาคพี่เปิดมาแค่นี้พี่ไม่บอกพี่ไม่บอกคู่แข่งพี่ซะหน่อยเหรอ
จริงๆแล้วนะครับการเกิดไฟพญานาคนี่ต้องต้องทราบสองอย่าง
อ่า
เพราะว่าโลกหมุนมีสองแบบ
เออเนี่ยพี่เล่าเลย
หมุนหมุนหมุนรอบนอกกับหมุนรอบใน
เออ
นะ แล้วก็การเกิดอากาศออกซิเจน
เออ
นะต้องรู้สองข้อนี้ก่อน
ค่ะ
ดังนั้นนักวิชาการที่จบเองเนี่ยจะมาเถียงกันนี่
เออ
ไม่จบต้องรู้สองข้อนี้ให้ได้
อืมพี่สามารถบอกให้พวกเรารู้สองข้อนี้ได้ไหม
ก็ สาเหตุที่โลกหมุนได้นะอันนี้พูดคร่าวๆนะถ้าเกิดไปพูดในรายการนะ
ค่ะ
มันจะไม่พอต้องพูดที่นี่ก่อน
อ๋อโอเคพูดที่ก่อน
นะ โลกเราหมุนได้สองแบบ
ค่ะ
นะขั้นแรกเนี่ยมันเกิดจากคลื่นนะครับคลื่นของ แรงบีบของพลังงานอมตะนะครับที่ผมคิดค้นสมการนี้ขึ้นมานะครับ
หนูงงตั้งแต่แหละ
มันบีบ
ไอ้พลังงานสมตะแล้วเนี่ย
มันบีบบีบบีบเพราะว่ามันมีค่าคงที่เท่ากันหมด
อ่า
ในอวกาศนะครับบีบมาปุ๊บมันจะส่งมาที่ไอ้หลุมดำนะ
อ่า หลุมดำ
หลุมดำเสร็จก็ส่งมาที่ดวงอาทิตย์ก็พักเป็นของเหลวแล้วก็เกิดความร้อน
อืม อืม
นะจากนั้นแสงจะพุ่งปี๊ดมา
อืม
ที่โลกของเรานะ
อืม
นึกภาพเรานึกภาพเวลาเราเอาไอ้เครื่องเป่าไอ้แอร์ ไปเป่าแล้วเนี่ยมันก็จะปลิวนะดังนั้นเวลาแสงกระทบกับโลกเนี่ยมันจะปลิวแล้วล่ะ
อืม
นะโลกเราปลิวแต่ว่าที่มันไม่ปลิวเพราะว่าข้างในมันก็หมุนมันต้าน
อ่าอ่า
มันต้านกับแสงที่ ส่องมานะแล้วก็ไอแรงต้านข้างในมันก็เลยเกิดเป็นแรงดึงดูดนะจากพื้นดินเนี่ยมันกระเด็นขึ้นไปถึงชั้นบรรยากาศ
ค่ะ พี่เอาไว้บอร์ดไหม พี่เอาไว้บอร์ดไหมเห็นแฟนมันธุ์แท้อยากได้ไว้บอร์ดอะไรอย่างงี้อ่ะต่อต่อพี่โทษทีแซวเล่น
นะ นะ อ่าอันนี้คือ นี่คร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากนะ
อ๋อ
พูดเป็นปียังไม่หมดเลย
เป็นปีเลยนะทุกคนมีเวลาถึงประมาณปีหนึ่งไหมคะ
เรื่องนี้เพราะผม ผม ผมใช้เวลาเขียนน่ะแปดปี
โอ
นะกว่าจะเขียนเรื่องนี้ได้
้ พี่คงเครียดมากนะ
นะ ไม่เครียดเอาไม่เครียดเพราะว่ารู้ไปขนาดนั้นไม่เครียดนะดังนั้นถ้าใครอยากทราบก็มีสมการนะบอกเอาไว้เอาไปบอกลูกหลานเลยนะก็คือพลังงานอมตะ
อ๋อ สามารถซื้อหนังสือกับพี่เขาได้เล่มละสามร้อยห้าสิบที่หน้างาน
นะ คูณ นะ การเคลื่อนที่ไร้ขีดจำกัดหารด้วยแรงอุ้มนี่คือทฤษฎีที่จะทราบเรื่องการหมุนของโลกและการเกิดบั้งไฟพญานาคอย่างแท้จริงกระจ่างแจ้งด้วย
อ๋อ
นะ เรียกว่าการทราบของ ไลเทนคือการเกิดแสงนั่นแหละ นะเพราะว่าถ้าไม่มีความร้อนแสงไม่เกิด
อืม
นะนั้นผมจะพูดในเชิงปรัชญากับวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ให้กระจ่าง
อืม
นะเพราะว่าสิ่งนี้ผมนำมาจากไหนนำมาจากการตั้งสายกีตาร์ของผมทุกวัน
อืม
ผมเรียกว่าวิธีคิดหกระดับ
อ่าฮะเป็นไงคะ
นะก็คือหนึ่ง ใช้หนึ่งเทียบกับความรู้ความจำก็คือตั้งแต่ป หก ถึงด็อกเตอร์เนี่ยเป็นความรู้ที่จำอยู่ นะยังไม่เป็นปัญญานะจำกันอยู่
อืมจำจ
นะข้อที่สองคือ สำหรับคนที่คิดค้นสิ่งต่างๆได้เรียกว่าการประดิษฐ์เรียกว่าอัจฉริยะ
ำค่ะ
นะ เส้นที่สามเทียบกับอาชีพเมื่อคนเราเก่งแล้วก็มีอาชีพนะ อย่างน้อยก็ไม่จนนะครับมีอาชีพเลยนะ
อืม
ส่วนที่สี่เป็นปัญญายาณ
อืม
นะ เส้นที่ห้าเรียกว่าธาตุรู้ธาตุรู้นี่ จะมาในอนาคตยุคอนาคตเนี่ยแต่ว่าในบ้านของเราตอนนี้มีหนึ่งอยู่หนึ่งท่านก็คือในหลวงของเรา
อืม
เกิดมามีครบเครื่องเรียกว่าธาตุรู้ นะมันจะเกินปัญญายาณไปหน่อย อันอันดับที่ หกก็คือมีสองช้อยก็คือมีตรัสรู้กับอภิตรัสรู้ นะ พุทธเจ้าจะมีอยู่ทั้งหมดห้ายุคแต่ละยุคนี้จะตรัสรู้ ไม่เหมือนกันนะ
อืม
ยุคแรกเนี่ยพระกัสสปะจะพูดถึงเรื่องโมกขสัจ นะ ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะพอพระสมณโคดมก็จะพูดอีกเรื่องของการ อริยสัจสี่อนาคตจะพูดเรื่องมหาอริยะนะครับอันนี้เขาพูดก่อนนะ
ค่ะ
แต่ว่าวันหน้าคนที่จะมาพูดก่อนนี่ท่านยังไม่มานะผมเรียกว่า
ค่ะ
อภิมหาบุรุษ นะ
อ๋อ
จะสมบูรณ์นะมาตรงนี้ดังนั้นตอนนี้จะมีโอกาสได้มาถ่ายทอด
อืม
เรื่องนี้ท่านได้ฟังเผื่ออนาคตจะได้รู้รู้เรื่องนี้กันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนเองผมเองก็จะมีอัลบั้มประมาณปลายปีนี้
อัลบั้มเพลงเหรอคะ
เพลงที่จะออกอัลบั้ม
อ๋อ
แล้วก็ปีหน้าจะมีโครงการทำดนตรี
อืม
ตามหาน้ำฝนเพราะว่าไทยจะแล้งถึงปีหกหนึ่ง
อ๋อ คือเราไม่ต้องแห่นางแมวแล้วเราใช้ อัลบั้มตามหาน้ำฝน
การทำฝนมันมีมันมีเทคโนโลยี
ตอนนี้น้ำท่วมอยู่นะ
น้ำท่วมอยู่แต่ว่าเดี๋ยวมันก็หายครับเดี๋ยวพอธันวาก็เริ่มหายเพราะฝนจะลากยาวไปถึงพฤศจิกา
เดี๋ยวมันก็แล้งใช่ไหม อ๋อ
แต่มันก็หายแล้วปีหน้าจะเริ่มเริ่มต้นแล้งยังไงสามปีติดกันนั้นจะเป็นนักดนตรีคนแรกที่มาอธิบายเรื่อง
โอเค
จะทำฝนกันยังไง
พี่อธิบายพี่จะไปอธิบายในห้องข้างใน
มันไม่พอวันนี้ไม่พอ
มันไม่พอแล้วพี่จะไปพูดที่ไหนเราจะรู้ได้ยังไง
พูดให้ฟังก่อนนี่ไงเผื่อวันหน้าจะต้องใครสนใจอยากเข้ามาร่วมในโครงการนี้
อ๋อพูดตอนนี้อ๋อพูดตอนนี้อยู่ อ๋อ
ผม
หาอ่านที่ไหนคะ
อยู่ในไอ้กิจวิตตอมครับอยู่ในอยู่ในไอ้ฮอตเมลผมนะครับ
มีมีแจกฟรีให้อ่านก่อนไหม
ตอนนี้ ตอนนี้ผมยังไม่ตีพิมพ์นะในนี้แค่เป็นตัวอย่าง
อ๋อนี่เป็น demo นะ
ผมรอผมรอเพลงดังปีหน้าก่อนผมจะ
อ๋อรอรอเพลงดัง
จะมา
วางกลยุทธ์ไว้เพลงต้องดังขายขายตัวเองขาย ซี อี โอ ก่อน
คือพี่จะออกเทปก่อน
ออกอัลบั้มก่อนเอาตัวนี้จะทำที่หลัง
อ่า ได้ได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะถ้าพี่กล้าขอหนูก็กล้าให้ค่ะ
ก็ฝากไว้เลยครับทุกท่านครับผมมา ตั้งใจมาเผยแพร่ไอ้นักไอ้นักพูดที่ได้ไม่ได้ก็ช่างนะเป็น
ค่ะ